ก็สวัสดีครับผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะปรับน้ำเป็นวันสุดท้ายนะครับผู้ชมนะครับ จะปรับสัก2-3 ชั่วโมงนะครับ จนน้ำมันหมดถัง เครื่อง Honda นะครับผู้ชมเดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะครับ ยากนิดนึงนะครับ ก็ จะติดประมาณนี้นะครับผู้ชมนะครับนี่ผมนั่งอยู่ข้างเครื่องคูโบต้าอยู่นะครับผู้ชมนะครับ นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ผมจะเอาน้ำข้างนอกนี่นะครับผู้ชมนะครับ มาดันน้ำเค็มในนี้นะครับผู้ชมในล้อมนี้ออกนะครับผู้ชมกับผ่านไฟแยงเขียวอนุนะครับผู้ชมจะเป็นไฟแยงเขียวอยู่นะครับ ก็วันนี้จะปรับวันสุดท้ายนะครับ ผมจะปรับวันสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับเครื่อง Honda ตัวนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมเห็นนะครับว่านี่ ผมปรับน้ำอยู่นะครับผู้ชมนะครับ เมื่อวานปรับไป ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนะครับผู้ชมนะครับ ผมเอาน้ำเข้าอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ออกนี่ผมก็ยังออกอยู่นะครับ7 วัน 7 คืนนะครับผู้ชมจะ8 วัน 8 คืนคืนนี้แหละครับผู้ชมนะครับ ให้เห็นอย่างนี้เนาะนะครับ ก็น้ำจะมาออกตรงนี้นะครับผู้ชมนะครับ ให้ผู้ชมเห็นเนาะนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำปลาแทงเขียวไว้ตรงนี้นะครับ น้ำจะเข้าจากตรงที่ ผมติดเครื่องเมื่อกี้นี่นะครับผู้ชมนะครับ น้ำจืดดันมานะครับ ดันน้ำเค็มมาออกตรงนี้นะครับ ตอนนี้น้ำความเค็มอยู่ประมาณ2นิดๆนะครับผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะปล่อยออกจากกักนะครับ ก็ว่าน่าจะเป็นบ่ายๆนะผู้ชมเนาะนะครับ สักบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงนะครับผู้ชมนะครับ พอปล่อยผมปล่อยออกมาจากกักน้ำเค็มนี้แล้วนะครับผู้ชม ผมจะไปตีน้ำตัวนู้นนะครับผู้ชมนะครับ ที่มอเตอร์วางยาวไปนู่นเนาะนะครับ นั่นนะครับผู้ชมนะครับ ก็วิดีโอชุดนี้ก็เอาแค่นี้นะครับผู้ชมนะครับ ผมจะถ่ายเห็นเรื่อยๆนะครับผู้ชมครับ สวัสดีครับ